Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้ 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 3 ถึง 4 เพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้ แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟัง เพื่อบรรเทาความอยาก เขาจะเลิกฟังความจริง และจะหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆ ในยุคสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา จะมีเหตุการณ์วิกฤตทางธรรมชาติ การเมือง สังคม เศรษฐกิจ การแพทย์ ครอบครัว และคริสตจักรที่รุนแรง และมากมายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เปาโลได้กำชับทิโมธีผู้รับใช้หนุ่ม ให้ขมักเขม้นที่จะสอนความจริงของพระเจ้าอย่างจริงจังและหนักแน่น เพราะจะมีคริสเตียนจำนวนมากที่ไม่อยากทนฟังคำสอนอันมีหลักของพระเจ้า พวกเขาไม่ต้องการที่จะได้ยินถึงความจริงจากพระคำที่เรียกร้องให้เขาดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ จริงจัง เชื่อฟัง และปฏิเสธเนื้อหนังของตนเองเพื่อติดตามพระเยซู แต่พวกเขาจะแสวงหานักเทศน์ครูสอนในเรื่องที่พวกเขาอยากจะได้ยินได้ฟัง เช่น ความร่ำรวย ความสำเร็จ การอัศจรรย์ ทำบาปได้ไม่เป็นไร สิทธิเสรีภาพ รวมถึงยอมรับเรื่องรักร่วมเพศ เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนในยุคสุดท้ายอยากจะฟัง เพื่อสนับสนุนเนื้อหนังของเขา ให้ดูมีความชอบธรรมที่จะทำได้ แต่การดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง จะนำพาพวกเขาไปสู่ความบาปที่จมลึกจนปฏิเสธพระเยซูในที่สุด และจุดจบคือบึงไฟนรก มารซาตานมาเพื่อลัก ฆ่า และทำลายจิตวิญญาณของมนุษย์และคริสเตียน วันนี้โลกเข้าสู่ยุคของการสื่อสารออนไลน์ ครูที่สอนบิดเบือน เอาอกเอาใจ และตอบสนองเนื้อหนังผู้ฟัง สามารถผลิตช่องทางของตนเองอย่างง่ายดาย ผ่านกลุ่ม LINE YouTube Facebook ไปทั่วโลก ทำให้ผู้เชื่อที่ไม่สามารถแยกแยะได้จำนวนมาก หลงไปตามครูเหล่านั้น เพราะคำสอนมันตอบสนองความอยาก ตัณหาของพวกเขาเอง พระเจ้าเตือนแก่เราว่า อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศ ไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก และโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไป แต่คนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ